โอเคครับ ตอนแรกคิดว่าจะจบแล้วนะ แต่คิดไปคิดมาแล้วทำมาขั้นนี้แล้วเนี่ย เราควรจะทำอะไรบางอย่างให้คนเนี่ยเอาไปต่อยอดได้นะครับ โอเค ทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่าเราสามารถที่จะทำระบบ BIM ส่งหากันได้ ถอดราคาได้นะ แล้วทำเป็น drawing ได้ด้วยนะ คือโมเดลตัวเนี้ยเราสามารถจะหมุนได้ในมือถือนะ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเราสามารถส่งเข้าไปที่นะครับ SketchUp Viewer นะครับ ก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าไปที่ Android นะ จะมีคำว่า SketchUp Viewer นะครับ Viewer ก็สามารถจะดูได้เลยเป็นแอปพลิเคชันฟรีนะ สามารถหมุนดูได้เลยนะ ให้ช่างดูได้เลย ตอนนี้บอกไว้ก่อนว่าทำได้แล้วนะ แต่ถ้าต้องการทำแบบที่มี BOM ด้วยทำยังไงนะ ฟรีทำยังไง คือต้องบอกไว้ก่อนว่าที่ผมสอนมาทั้งหมดอ่ะ มันคือต้องไป take course ก่อน take course ซึ่งเรียนฟรีตลอดชีวิตกับทุกรุ่นนะ แล้วแถม plugin มูลค่า10,000 กว่าบาทเนี่ย อันนี้ take course ก่อนนะครับ ใครสนใจก็สนใจคอร์สนี้ทักมานะ ปีนี้ปีสุดท้ายนะครับ จะไม่แจกฟรีนะเครื่องมือนะ ทั้งหมดที่เครื่องมือทั้งหมดเนี่ยนะครับ @SketchUp Home นะ ทักเข้ามานะครับนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของปี ถ้าใครมาดูคลิปนี้ แล้วไปดูปีหน้าเนี่ย เครื่องมือทั้งหมด กระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะต้องจ่ายรายปีนะครับนะตามเราใช้เวลา 2 ปีในการพัฒนาขึ้นมานะทั้งหมดคุณจะมีเครื่องมือเยอะมากนะ ก็ดูอ่ะเรามาดูอาจารย์ป้อมทำแล้วต้องมีของฟรีอ่ะอาจารย์ป้อมมันไม่ได้ขายของอย่างเดียวนะ เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบ ถ้ากรณีที่เราไม่มีนะครับ ปีหน้าเราไม่มี หรือเราเจอคนที่ทำระบบ BIM มาเนี่ยทำยังไงจะ viewer ได้ ต้องบอกไว้ก่อนว่าวิธีการดูนะครับนี้นะครับ ให้เราไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า productconnect.com ดูตรงนี้ครับ ไปที่ productconnect.com จากนั้นนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะในพิมพ์นะ ให้คือ product connect ขีดนะ มีขีดกลางนะ สังเกตนะขีดกลางนะครับนะพิมพ์ตรงนี้เลย pro เอาสีสัเอา product เอ้เอาสีอื่นดีกว่าเอาสีเลดเอาสีแดงแล้วกัน pro นะครับ product connect com นะครับ ก็เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะมีตัวนี้ ตรงนี้ครับจะมีดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วกดดาวน์โหลด ก็ ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะถึงจะดาวน์โหลดได้นะครับ ก็จะดาวน์โหลด Product Connect ครับเข้ามาเลย นะครับ จากนั้นมาเนี่ยนะครับติดตั้งยังไง ไปที่ Extension Extension Manager นะต้องบอกเป็นเวอร์ชันสูงกว่า2020 ขึ้นไปนะครับเวอร์ชันต่ำกว่านี้มันเก่าแล้วนะใครอยากใช้นะครับ Install Extension ครับ แล้วก็มาเลือก plugin ที่เราดาวน์โหลดไว้ครับก็คือตัว Product Connect นี่ครับ productconnect.com แล้ว Open เลย เมื่อกด Open แล้วนะครับเราจะเจอ plugin ตัวนี้ครับเรียกว่า Product Connect นะครับถ้าหาไม่เจอเนี่ยให้คลิกขวาบริเวณนี้นะ แล้วติ๊กคำว่า Product Connect Product Connect เนี่ยเวลากดเข้าไปครั้งแรกครับปุ๊บเนี่ย มันจะให้เราลงทะเบียนก่อนเดี๋ยวผม log out ก่อนนะ เนี่ยครับให้เราลงทะเบียนครับเนี่ยสมัครสมาชิกครับแล้วกรอกข้อมูลแค่นี้ครับไม่มีอะไรมากครับ ฟรีครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบนะใช้ตัวที่เราทำขึ้นมานะเข้าสู่ระบบ มันตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นนะครับมันจะมี object ต่างๆเนี่ยให้เรา เนี่ยแบรนด์ต่างๆเนี่ยตรงนี้ให้เราเลือกใช้และเป็นของจริงหมดนะครับอันนี้บอกว่าของจริงหมดเลยนะ นี่ครับเราทำเนี่ยเราทำให้นะของจริงหมดเลยแล้วก็ ถ้าเรามาที่ตัวแบรนด์ต่างๆนะครับ จะเห็นตรงนี้ครับจะมีคำว่า SketchUp Home เนี่ย เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีบ้านที่เป็นระบบ BIM นะตัวอย่างให้ดูมีหลายหลังเลย นะครับเป็นการบ้านของนักเรียนของเราที่แหละนะครับ นะ สามารถโหลดได้เลยอ่ะและสำคัญตรงนี้ครับมันสามารถที่จะกดปุ่มนี้ครับเรียกว่าเครื่องมือถอดราคา มันจะ read data ครับ ที่สร้างขึ้นมา ด้วย เครื่องมือที่ผมทำเมื่อกี้ ที่สอนทุกคนอ่ะถ้าใครไม่มีนะครับตัวเนี้ยตัว Open กดตัวนี้อัปเดตนะ แล้วมันจะถอดวัสดุได้หมดเลยตรงนี้ ภาษาไทยก็กดตรงนี้ฟันเฟือง เปลี่ยนภาษาไทย กด apply นะครับมันก็จะเป็นภาษาไทยให้เรา และตอนนี้ครับเราก็จะเช็ควัสดุได้ ทันทีครับนี่ เช็คได้เหมือนกับโปรแกรม BIM เลย อันนี้คือตัวฟรีนะครับนี่จะบอกไว้ก่อนอาจจะป้อมนะ เราก็ทำแบบนี้ครับดูนะเมื่อเราได้แล้วอยากทำงานครับ production นะครับเราก็มา ดูทีนะกด แล้วกดตรงนี้ จื๊บเข้าไปให้ครับ แล้วก็ขยาย โอเค ดูนะปิดจ็อบเป็นไงครับเดี๋ยวผมจะใช้คำสั่ง capture หน้าจอนะ โปรแกรม capture หน้าจอครับ capture หัวข้อ นี่ปริมาณงานครับ นี่นะครับ โอเค แล้วก็ Ctrl C เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน เซฟไว้ก่อน เซฟ จากนั้นนะ เดี๋ยวผมจะส่งไปที่ Layout ทำให้ดูนะ ไฟล์ send to layout นะครับ ปื๊บไปเลยนะ เซฟก่อน ปิดจ็อบไงนะครับ แล้วก็เอาหน้ากระดาษที่เป็นทำไว้แล้วครับ Title Box ซึ่งก็เราก็เลือกที่เราอยากได้ใช้งานครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะ ก็มีเยอะนะครับ จริงๆเราทำเองได้นะครับ ก็เอาอะไรก็ได้สักอันหนึ่งครับ A3 Landscape Simple Tradition นะครับ เอาอะไรดีอะ เลือกยากจริงเว้ย เอาตัวแหมเอาหน้าเปล่าแล้วกันนะเราต้องการทำแบบเร็วๆนะ A3 Landscape หน้าเปล่าก็ได้ ไม่ต้องมี Title Box นี่ครับ จากนั้นมาเนี่ยนะครับ เราก็ปรับสไตล์นะถ้าเราการปรับสไตล์ก็มาที่ Layout นี่ไปดู ผมมี Layout Zero to Hero นะ ปรับสไตล์แล้วก็กดนะครับ In Model Style เลือกสไตล์ Default แล้วปรับเป็น CAD ครับ Hidden Line นะครับจากนั้นมาก็เสร็จละ ปรับนะครับเฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา เอา Hidden Line จากนั้นมาปรับเป็น Vector ครับ เรียบร้อย เราก็จะได้ตัวขึ้นมา ซึ่งจริงๆ ถ้าเราไม่อยากได้เราไฮบริดก็ได้ เป็นไฮบริดจะได้สวยด้วยครับ ไฮบริด เวกเตอร์ด้วยกับสีด้วยนะครับ แล้วก็ปรับให้เป็น Construction Document Style แบบนี้จะดูสวยกว่านะครับ โอเค ก็เราปรับให้มันเป็น อันนี้สำหรับคนที่ทำ layout เป็นนะ มันจะบอกว่านี่คือโปรแกรมเด็กเล่นนะ ที่ชื่อว่า layout นะครับ แล้วก็ปรับ line weight ให้มันเล็กหน่อยครับ เป็น 0.2 นะครับ แล้วก็ผมจะปรับให้มันเป็นนะครับ orthographic นะ แล้วก็ปรับให้มันเป็น ISO view นะครับ แล้วก็1ต่อ100 1ต่อ75 เรียบร้อยครับ แล้วก็ได้ละ อันนี้คือ1ต่อ75 Present ลูกค้าหน่อยนึงนะ Production นะ นี่ Isometric View อย่างนี้ก็ได้ ISO View จะได้ผมก็ดึงตรงนี้มา Control ค้างไว้นะ แล้วก็ลากมา ก็ปรับเป็น Top View อย่างนี้ก็ได้ครับ Top View นี่ Top View จากนั้นมาก็ เลือกตรงนี้ ให้เป็น Front View นี่ครับ Front View นะ อันนี้เป็น back view จริงๆ front view back view มันก็เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น left อีกตัวหนึ่งก็เป็น right อันนี้จัดเร็วๆนะ ปิดจ็อบไปเลยเร็วๆครับไม่ต้องเสียเวลาทำอะไรเยอะนะครับ จะบอกก่อนว่าบางคนเนี่ยนะ โอ้โหต้องเขียนแคดต้องจ้างคนอื่นทำนะ เหนื่อยครับ จะไปทำทำไมนะเพราะเราสามารถจะทำของเราเองได้นะเรา นะครับนะนี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็จัดองค์ประกอบภาพเองนะ ก็แล้วแต่เราจะจัดครับ นี่ครับ เราก็ได้ละแบบ จะได้มาก็กดชี้ครับระบุ เห็นไหมครับมันก็จะมีตัวหนังสือบอก ซึ่งเราก็ระบุไว้แล้วว่าเป็นอะไรอันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าใครต้องการทำนะฮะละเอียดก็ชี้บอก นี่ครับมันจะบอกว่าอันนี้คืออะไร เหล็กอะไร ชี้ไม่โดน ถ้าชี้ไม่โดนมันก็จะไม่บอก อันนี้ก็เป็นเชนลิงก์ เข้าใจไหมครับอย่างเงี้ยมันก็จะบอกให้เราเป็นอะไรที่ผมทำให้ดูนะว่าทุกคนทำได้นะครับเนี่ยนี่คือสเกลเป๊ะเลยแล้วไปที่ scrapbook นี่ก็ลากมาวาง ครับนี่ก็บอกเลย อันนี้เป็น อันนี้เป็น front view ต้องบอกไว้ก่อนว่า front เนี่ย ผมหันหน้าไปทาง ด้านซ้ายนะ อันนี้ก็เป็น scale 1:75 ร้อยครับ อันนี้ก็ copy มา อันนี้ก็ back view จริงๆส่งเข้าแคดได้ด้วยนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบ back view อ๋อมันอันนี้มันตั้งไว้สำหรับ <laughs> auto text อ่ะเดี๋ยวไม่เอาเราไม่เอา auto text นะเพราะว่าอันนี้เราไม่ run เลขหน้าลบทิ้งไปเลยครับ Back view อันนี้ front view อันนี้ left view right left view right view อันนี้คือปิดนะ ทำให้ดูว่าเราสามารถทำอะไรได้ครับถ้าใครไปดูฟิโลซิโร่ผมนะ layout เนี่ยก็จะสอนละเอียดกว่านี้ครับทำแบบได้เลยนะ อันนี้ก็เป็น top view นี่ครับเรียบร้อยครับเสร็จแล้ว เห็นไหม แบบก็เสร็จแล้วอันนี้คือตัวอย่างให้ดูนะพอดีผมไม่ได้ชี้อะไรมากนะครับนะ โอเคถ้าผมตัดตัวนี้ออกไปนะไม่มี top view แต่ผมจะเอา BOM มาแทน ผมก็ copy วางอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับแล้วก็ shape style stroke นิดนึง เรียบร้อยครับแล้วก็ใส่ตัวหนังสือ นี่ครับปิด job ไปที่ text style แล้วก็ขีดเส้นใต้ อันนี้ก็ คลิกขวาแล้วก็ hide grid เรียบร้อยครับดูนะ เวลาส่งออกไปเป็นยังไงครับ ไฟล์ export PDF ลองดู production นะ บอกได้เลยว่าโคตรหล่อ เป็นครับทุกคน หล่อไหม หล่อไหมครับ เด็กก็ทำได้นะ <laughs> เห็นไหมครับเนี่ยนี่คือตัวอย่างให้ดูนะว่าเราสามารถทำงานแบบนี้ได้ นะครับโดยที่แบบว่า นะไม่ต้องไปเรียนแบบเป็นปีต้องเป็นเทพพระเจ้า AutoCAD อะไรอย่างเงี้ยถอดราคาระดับเทพอ่ะขอให้เราเข้าใจหลักการที่ผมสอนมาตรงเนี้ย นะครับทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้โลกเรากำลังเข้าสู่โลกดิจิตอลละ เรายังมานั่งทำแบบเดิมๆไม่ได้อีกแล้วนะครับและนี่คือนะครับคลิปนี้นะชุดนี้นะครับก็จริงๆเริ่มต้นจากการคำถามนักเรียนในห้องเรียนที่มีอยู่2,600 คนตอนนี้ของเราถามว่าหลังคาโครงถักคิดยังไงผมก็เลยจัดให้เลยว่า เราสามารถทำแบบนี้ได้นะแล้วต้องบอกไว้ก่อนว่า ผมเองนะครับนะก็ทำงาน ประเภทนี้อยู่แล้วนะครับก็คือผมเนี่ย ก่อสร้างอย่างที่บอกว่าผมเองเป็นคนที่ดูแลเรื่อง นะครับให้คำปรึกษาเรื่องออกแบบก่อสร้างโรงไฟฟ้า ไบโอแก๊สนะครับก็ พอมีความรู้ระดับหนึ่งนะในเรื่องของการทำงานโยธา นะสถาปัตย์อย่างเงี้ยแต่ผมเป็นคนมองภาพรวมนะเป็น project manager แล้วก็เป็น ดีไซเนอร์ด้วยแล้วก็เป็นแบบว่าเป็น project initiator นะครับก็จะไม่รู้ลึกถึงขนาดที่ว่าต้องมาเหล็กเท่าไหร่เท่าไหร่นะซึ่งผมก็ทำตามแบบได้เมื่อผมทำได้ทุกคนก็ทำได้เข้าใจไหมครับผมเองก็ไม่ได้เป็นผู้รู้ทุกเรื่องนะแต่เราสามารถที่จะสร้างความแตกต่างให้ตัวเองได้นะครับวันนี้วิศวกรสิ่งแวดล้อมตัวน้อยๆตัวหนึ่งนะครับที่นะเป็นคนชอบทำทีดีนะก็ฝากคลิปนี้ไว้นะนักเรียนห้องเรียนด้วยนะครับทุกคนทำได้ ขออย่างเดียวนะอย่าบอกว่าตัวเองยอมแพ้นะบางคนบอกว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอายุมากแล้วบางทีก็ไม่เก่งคอมอย่างเงี้ย เชื่อผมนะครับเราจะไม่แพ้หรือเราจะทำไม่ได้ ถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเราบอกว่าเฮ้ยไม่ทำแล้วว่ะหรือเรายอมแพ้นะครับนั่นเองเนี่ยเมื่อเรายังเดินหน้าอยู่ยังไงก็เป็นผู้ชนะครับเพราะเรายังไม่แพ้ถูกไหมครับ